ต้นขมิ้นชัน ยืนต้นตั้งเด่อย่างสวยงาม ท่ามกลางต้นหญ้าที่ขึ้นรกแน่นมากมาย ไม่ได้รดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรเลย แต่ก็พยายามแตกหน่อขึ้นมาจนได้ อีกหน่อยก็จะขยายเป็นกอใหญ่กอโต ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ยากจนอย่างพวกเรา ก็ใช่ว่าจะเติบโต มีหน้ามีตา มีฐานะที่ดีเหมือนกับคนอื่นๆเขาไม่ได้ เราต้องลุกขึ้นมาสู้ อย่าท้อถอยกับชีวิต ขยันทำมาหากิน อดออมเก็บเงินสร้างฐานะ คุณค่าของชีวิตเราไม่ได้อยู่ที่ความจน ความรวย หรือใครมาบอกว่าเราไร้ค่า มันอยู่ที่ตัวเราเอง ทำตัวให้ดี ทำแต่สิ่งดีๆ คิดดี จนหรือรวยไม่สำคัญอะไรเลย ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราเอง พร้อมไหมที่จะสู้ คนจนก็มีปัญหาเรื่องไม่มีทุนในการใช้ชีวิต ไม่มีเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ไว้ลงทุนทำมาหากิน ยามเจ็บป่วยก็ไม่มีเงินรักษา แต่คนจนอย่างพวกเราก็ไม่หวั่นไหวหรอกนะ ยังมีใจที่จะสู้ เดินหน้าต่อไป ไม่ท้อถอย คนรวยเขาก็อาจจะมีปัญหาของเขาเหมือนกัน แต่มีปัญหาเรื่องอะไร เราก็ไม่อาจที่จะรู้ได้ เพราะเป็นเรื่องของเขา และเราก็ไม่เคยรวย แต่ถ้าจะให้เดา ก็คงเป็นเรื่องบริหารธุรกิจการงาน หรือทำให้เงินที่มีอยู่มีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าเราจะจนแค่ไหน เราก็มีคุณค่าในตัวเราเอง มีกำลังใจจากคนรอบข้างมากมาย อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือคนที่มีมากกว่าเรา สองแขนสองขา เรามีอยู่ครบจะกลัวอะไร สู้สู้ต่อไป ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่คลิปอาจจะใช้สีผิดไปบ้าง ไม่เหมือนกัน เนื่องจากทำคลิปได้แค่วันละ1ท่อน คือ 30 วินาที เวลาพักกินข้าว และเสียงก็อาจจะแหบแห้ง ตอนนี้ป่วยอยู่ค่ะ เป็นไข้หวัด ที่จังหวัดเพชรบุรี อากาศเปลี่ยน หนาวจัดมากค่ะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาชมคลิปให้กำลังใจ และจะกลับไปหาไปดูชมคลิปให้ทุกคนเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ